สวัสดีค่ะ 여러분 안녕하세요. 영인 잉입니다. 오늘의 컨텐츠는 조금 조심해서해야 되지 않을까 하는데, 그니까 오늘의 공부할 태국어, 한국어는 제가 직접 한국인한테서 들어봤던 한국어 욕 몇 가지에 대해서 유튜브 친구들에게 공개해보겠습니다. 사실은 욕하기보단 그냥 기분 나쁘게 한 그런 말들이에요. 설명은 태국어로 하겠습니다. สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันถึงคำด่าทอหรือว่าคำตำหนิติเตียน เวลาที่คนเกาหลีอารมณ์ไม่ดีที่ยองอินอิงเนี่ยเป็นผู้เคยได้ยินมาด้วยตนเองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเลยนะคะ ก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว หรืออาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อน ก็คือจะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งมันอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกันเล็กน้อยกับในพจนานุกรมหรือสิ่งที่ทุกคนเข้าใจนะคะ แต่ว่าก็เป็นความเข้าใจของอิงเนาะ ก็ยังไงก็ลองฟังกันดูนะคะ อันแรกเนี่ยได้ยินน่าจะบ่อยมากเลยในดราม่านะคะอ่ะชินจ้ะอ่ะชินจ้ะอ่ะชินจ้ะชินจ้ะตัวนี้นะคะ แปลตรงๆเลยก็คือจริงๆชินจ้ะจริงจริงๆนะคะ เวลาเขาแบบว่าอ่ะชินจ้ะแบบนี้นะคะ ก็คืออ่ะจริงๆเลย จริงๆเลยเฮ้ยจริงๆเลย อารมณ์เวลาแบบไม่ค่อยแบบรำคาญหรือว่าไม่พอใจอะไรนิดๆหน่อยๆนะ แบบเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย จริงๆเลยเธอเนี่ยอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอีกหนึ่งอันที่คล้ายๆกันนะอ่ะช่ำนะช่ำนะช่ำนะแบบอย่างนี้นะคะ ก็คือเหมือนแบบให้ตายสิ คือเหมือนไม่เข้าใจแล้วเหมือนแบบทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนี้เนาะ เหมือนแบบเราทำอะไรไม่ถูกใจอะไรอย่างนี้ก็จะแบบช่ำนะ แทนที่จะเข้าใจแต่ไม่เข้าใจ แทนที่เราจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ หรือว่าแทนเราเวลาเราพูดอะไรตลกๆออกไปอะไรเงี้ยนะคะ บางทีก็เขาอาจจะพูดเล่นไม่ได้โกรธจริงๆ ไม่ได้อารมณ์เสียจริงๆ ก็มีเหมือนกันนะคะ ช่ำนะ แบบนี้ก็มีนะคะแล้วก็คำต่อมานะคะที่นึกได้เคยได้ยินแล้วก็เจอกับตัวเอง แล้วก็อยากจะเอามาเล่านะคะ영혼없는말을하지마 영혼 없는 말 하지마 영혼 없는 말 하지마 อันนี้นะคะเคยมีเพื่อนพูดใส่เรานะคะ เหมือนแบบว่าเราพูดสิ่งใดที่เขาเสียใจหรือเขารู้สึกว่าเราพูดโดยที่ไม่มีหัวใจนะคะ พูดแบบไร้หัวใจแบบนี้นะคะ เขาก็เหมือนแบบอย่าพูดแบบนั้น ยองฮุน ยองฮุนเฉยๆในคำนี้นะคะ ถ้าดูจากในพจนานุกรมนะคะ ก็จะแปลว่าจิตใจ จิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ออมนึ่นหมายก็คือคำพูดที่ไม่มี 영혼 คำพูดที่ไม่มีชีวิตจิตใจ 하지마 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 ตัวนี้ก็คือ อย่าทำอย่าทำห้ามทำไม่ต้องทำแปลทั้งหมดเลยตรงๆก็คือ อย่าพูดอะไรโดยไม่คิด อย่าพูดจาทำร้ายคนอื่นเหมือนตัวเองไม่มีจิตใจ อย่าพูดจาทำร้ายคนอื่นเหมือนตัวเองไม่มีชีวิตจิตใจแบบนั้นเลย อย่าพูดจาทำร้ายคนอื่นเหมือนตัวเองไม่มีชีวิตจิตใจนี้นะคะ ซึ่งเขาอาจจะรู้สึกเสียใจเจ็บปวดกับสิ่งที่เราพูด หรือว่าเขารู้สึกว่าเราไม่ควรจะพูดอย่างนั้น ทั้งที่เขาเห็นว่าเราเป็นคนใจดีมาก่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ทั้งที่ในใจเราอะไม่ได้เป็นแบบนั้น ไม่ได้คิดแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้แบบไม่มีจิตใจแบบนั้นนะคะ อาจจะเข้าใจไปคนละอย่างกันนะคะ ประโยคนี้ก็คือโดนมากับตัวเองเนาะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลย ไม่รู้ว่าจะออกอากาศได้หรือเปล่านะคะ อาจจะโดนใบแดงติดเหลืองอะไรแบบนี้ ก็เป็นไปได้นะ คำนี้เลยนะคะ โต รา อี ตัวนี้นะคะ มันคือออกเสียงแบบนี้นะคะ เพื่อนๆลองอ่านกันเองนะคะ มันก็จะคล้ายๆกับคำว่ามิชโซมิชิดะที่แปลว่าบ้าบอ บ้าเสียสติ บ้าคลั่งนะคะ ก็คือถ้าใครบอกว่า เฮ้ย เธอ อย่างนี้หรือเปล่านี่อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็คือเหมือนว่าเราว่า โง่หรือเปล่าเนี่ย บ้าบอหรือเปล่าเนี่ย ทั้งบ้าทั้งโง่หรือเปล่าเนี่ย บ้าบอ โง่เขลานั่นเองนะคะในพจนานุกรมเนี่ยเขาจะบอกว่าคำนี้แปลว่า생각이 모자라고 행동이 어리석은 사람을 속되게 이르는 말 ก็คือเป็นคำสบถคำหยาบคายที่ใช้กับผู้ที่ขาดความคิดหรือพฤติกรรมโง่เขลาเซ่อซ่าแบบนั้นนะคะ พอเราเห็นเพื่อนแบบเฮ้ยมันดูบ้าๆเซ่อๆซ่าๆโง่ๆทำอะไรโง่ๆงงๆมั่วๆแบบนี้นะคะ เราก็สามารถแบบยะแกเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย แกโง่เขลาแกมั่วแกซื่อบื้อหรือเปล่าเนี่ย อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนมิชิดะก็คือ บ้าคลั่ง เสียสติ สติไม่ดีแบบนั้นก็คือบ้านั่นแหละ มิชโซบ้าหรือเปล่าเนี่ย บ้าไปแล้วหรอ มิชโซบ้าไปแล้วหรอ เหมือนกึ่งถาม ถ้าขึ้นเสียงสูงมันก็เหมือนกึ่งคำถามนั่นเองเนาะอ่ะคำต่อมานะคะ อันเนี้ยได้ยินบ่อยเวลาเขาเหมือนเขาพูดเล่นกับเรา และเราก็อาจจะเขาคิดว่าเราอาจจะไม่เข้าใจอะไรมากมายอย่างเงี้ยเนาะเขาก็แบบใช้บ่อยมาก แต่ว่าจริงๆถ้าแบบใช้กับคนที่ไม่สนิทเท่าไหร่มันก็อาจจะมีเรื่องกันได้นะคะ เพราะมันเป็นคำที่แบบไม่น่าจะต้องใช้บ่อยมากเกินไปอะไรอย่างงี้นะคะ 헛소리를 하네 헛소리를 하네 헛소리를 하네 พูดจาเพ้อเจ้อนะเนี่ย พูดจาไร้สาระจริงๆเลยนะเนี่ย พูดจาไร้สาระนะเนี่ย อันนี้นะคะ 헛소리 ตัวนี้สามารถหาได้ในพจนานุกรมเลยนะคะ จะแปลว่าพูดจา ไร้สาระ พูดจาไร้สาระ พูดจาเพ้อเจ้อไร้สาระแบบนี้นะคะ ไม่มีสาระพูดเหลวไหล พูดไปเรื่อยเปื่อย อันนี้คือเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่เวลาเราพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะคะ หรือว่าเราพูดอะไรแล้วมันแบบมันไม่ใช่อ่ะ เขาคิดว่ามันไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องที่กำลังคุยอยู่ หรือว่าแบบมันใช้การไม่ได้ มันพูดอะไรไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะแบบ 헛소리 하지 마 อย่าพูดจาไม่รู้เรื่อง อย่าพูดไร้สาระ 헛소리를 하네 อันเนี้ยถ้าเขาพูดแบบเนี้ยก็คือเหมือนเขาก็คงจะไม่ฟังคำพูดของเรา เพราะว่าเราแบบพูดจาไร้สาระ เหมือนแบบสิ่งที่เราพูดมันเพ้อเจ้อเนาะ ต่อมานะคะ อันนี้อาจจะเป็นคำด่าจริงๆจากใจ หรือเป็นคำที่แบบพูดล้อเล่นหยอกล้อกันในหมู่เพื่อนสนิทก็เป็นไปได้นะ อันนี้นะ ต้องดูว่าเขาพูดจริงพูดเล่นเนาะ สนิทกันแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ 나쁜 년 년 ตัวนี้นะคะ สามารถแปลว่าปีก็ได้นะคะ 년 ที่แปลว่าปีนะคะ อย่างเช่น ปีนี้ปี 2020 2020년 ตัวนี้ใช้년เดียวกันนะคะ หรือว่าถ้าหมายถึงผู้หญิงนะคะ เวลาผู้ชายหรือเพื่อนผู้หญิงเรียกเราว่า년แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือภาษาไทยแปลตรงๆก็คือเหมือน นาง อี อีนางแบบนี้นะคะ ก็จะหยาบคายนิดนึงเป็นคำหยาบที่เอาไว้ใช้เรียกผู้หญิงใช่ไหมคะ여자 부르는 비속어 나쁜ตัวนี้นะคะ มาจาก나쁘다เป็นรากศัพท์ของคำว่าไม่ดีนะคะ แล้วก็ตัดทะออกใส่นีอึนเป็นตัวสะกดที่ปื้นนะคะ ก็เลยทำให้เป็นคำคุณศัพท์มาขยายคำว่า년 년ก็คือนางผู้หญิงหรืออี ไม่ดีนะคะ อี나쁘다ที่แปลว่าไม่ดีเนาะ รวมกันกับ년ก็เลยแปลว่าผู้หญิงที่ไม่ดี นางผู้หญิงที่ไม่ดี ผู้หญิงเลว ผู้หญิงไม่ดี อะไรแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะก็อยู่ที่ว่าเขาอะเจตนาจริงเท็จจริง หรือไม่จริงยังไงนะคะ เราก็ดูจากสถานการณ์แล้วก็อารมณ์ในขณะนั้นเนาะ อาจจะยังไม่ต้องรีบโกรธมากมายก็ได้เนาะ อ่ะ คำสุดท้ายที่จะมาบอกกันในวันนี้นะ ก็เป็นคำที่สามารถทำให้ผู้หญิงเกาหลีที่ได้ยินคำนี้สามารถโมโหได้เหมือนกันนะ ถ้าแบบพูดผู้ชายหรือแฟนตัวเองมาพูดมาว่าแบบนี้บ่อยๆนะคะ อาจจะไม่พอใจก็ได้นะ แต่ว่าสำหรับเราถ้าเราไม่รู้เราก็ ไม่แคร์เนาะ แต่อันนี้นะคะก็รู้ไว้ก็ได้นะคะว่าเขาหมายความถึงประมาณไหน คำว่า 지랄 랄 ตัวนี้ออกเสียงยากนิดนึงใช่ไหม รีอึล อา รีอึล 랄 นะคะ เราจะออก ลิ้นแตะเพดานเนาะเหมือนที่เคยบอกนะคะ จะไม่ใช่จีรันนะคะ จะเป็น จี แล้วก็ 랄 อันนี้ก็คือถ้าในพจนานุกรมก็เหมือนกันนะ เขาจะบอกว่า พฤติกรรมที่บ้าคลั่ง พฤติกรรมที่บ้าระห่ำ การกระทำที่ไร้สาระนั่นเองนะคะ 속된 말로 마구 소란스럽고 분별 없이 하는 행동 เป็นคำแสลงนั่นเองนะคะ การกระทำที่ไม่รู้จักแยกแยะ แล้วก็วุ่นวายมากๆเลย ก็คือเหมือนเวลาเราทำอะไรวุ่นวายนะคะ หรือพูดจาอะไรที่มันวุ่นวายวุ่นวายนะคะ เขาก็จะ 그러지 말. 왜 아침부터 지랄이야? ทำไมวุ่นวายแต่เช้าเลยเนี่ย ทำไมวุ่นวายไร้สาระเรื่องมากแต่เช้าเลย 마구ตามคำอธิบายในพจนานุกรมนะคะ ตัวนี้แปลว่าจัดอย่างรุนแรง อย่างมาก หนักมากนะคะ ก็คือเหมือนเป็นพฤติกรรมที่มันหนักรุนแรงบ้าคลั่งไร้สาระมากๆนะคะ ก็สามารถโดนด่าทอแบบนี้ได้เนาะ 왜 나한테 지랄이야 อันนี้ถ้าพูดเร็วๆเนาะ ก็ไม่รู้มันจะออกสื่อได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยต้องพูดช้าๆนิดนึงนะคะ คือเหมือนแบบทำไมกับฉันเนี่ยจะต้องมาพูดจาไร้สาระวุ่นวายแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย 왜 난리야 왜 난리야 왜 나한테 뭐라고 하니 ทำไมทำตัววุ่นวายบ้าคลั่ง ทำไมทำตัวบ้าคลั่ง วุ่นวายจัดต่อว่าฉันแบบนี้ล่ะ ทำไมต้องต่อว่าฉันแบบนี้ เธอวุ่นวายแล้วก็มาต่อว่าฉันเนี่ย ทำไมต้องทำแบบนี้ อย่างนี้นะคะ 왜 나한테 지랄이야 왜 나한테 지랄이야 왜 나한테 지랄이야 นะคะ ทั้งหมดเหล่านี้ก็คือเป็นคำที่เกิดเวลาที่อารมณ์ไม่ดีหรือทะเลาะกันไม่ว่าจะเล่นๆหรือจริงๆล้อเล่นกันก็ตามนะคะ ก็อาจจะสามารถได้ยินได้จากคนเกาหลีนะคะ ก็ยังไงก็ลองฟังแล้วใช้วิจารณญาณกันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะคะ เราไปแล้วดีกว่าค่ะออกอากาศได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ 아무튼 ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บายบาย